อธิบายนิดนะครับ คือ กล่องวงจรปิดนะครับ หรือกล่องดาวเทียมเนี่ย กล่อง พี เอส ไอ นะครับ เราต้องมีไฟเลี้ยงไว้ ถ้าเราไม่เรามีสัญญาณเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยง พอเรามาเปิดทีวี มันจะขึ้นไม่มีสัญญาณ ต้องรอให้มันทำการ reboot นะครับ หรือไม่ก็ชักปลั๊กกล่องแล้วก็เสียบใหม่ให้มัน reboot ครับผมก็จะตรวจสอบแบบนี้นะครับ ตรวจสอบซอฟต์แวร์ โอ ที เอ ปลดรอสักครู่ ครับรอให้การทำงานมันเสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วเราค่อย เลื่อนช่องที่เราเคยดู สามสาม ยี่สิบสาม มันมาไหม ถ้าไม่มา ถึงจะเรียกช่างนะครับ นั่นคือสัญญาณไม่มีจริงๆ แต่ถ้ามันมา ไม่ต้องตามช่างนะครับ ทำด้วยตัวเอง เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ลดการสิ้นเปลืองของของรีสอร์ทต่างๆ ลดการใช้ ทุนทรัพย์ โทรปรึกษาได้นะครับ ของต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าเป็นอาการอย่างที่ผมว่านะครับ พอมันขึ้นมาแล้วนะครับ กด ช่องที่เราเคยดู ยี่สิบสาม สามสิบสาม สามสิบสี่ อ่านะครับพอเรากดยี่สิบสามปุ๊บมันมา
ศูนย์สองศูนย์สองหกห้าแปดแปดแปดย้ำนะครับ ศูนย์สองศูนย์สองหกห้าแปดแปดแปดครับขออนุญาตครับให้ดูคอลลาเจนนิดหนึ่งคอลลาเจนในประเทศไทยมีหลายแบบ
นั่นก็คือ สัญญาณมันมีแต่ว่ามัน โอที เอยังไม่ทันจบ แต่คุณบอกว่ามันไม่มีสัญญาณนะครับ
แบ่งเป็นประเภทคอลลาเจนสองประเภทครับวิวัฒนาการดั้งเดิมเมล็ดคอลลาเจนต้องแข็ง
อันเนี้ยช่างไม่สามารถคิดเงินคุณได้ แต่ถ้ามันไกล
โมเลกุลจะใหญ่มากร่างกายใช้ประโยชน์ได้น้อยมาก
ก็อาจจะมีค่าน้ำมันบ้าง
หลายแบรนด์ในประเทศไทยยังใส่เปปไทด์
<laughs> นะครับ หลักๆง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ รับชมได้ทุกช่อง ถ้าเราอยากรู้มีสัญญาณไม่มีสัญญาณครับ กดคำว่า info info นะครับ info เนี่ยครับ อันนี้ C band ก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่ารับชมได้นะครับ ครับ อ่า ยี่สิบหกนี่มันไม่มีอยู่แล้วนะครับ แต่ยี่สิบเจ็ดคือช่องแปด ช่องแม็กมวยไทย ยี่สิบแปดนี่ก็ตัดไปแล้ว ยี่สิบเก้าโมโนนะครับ มีแน่นอนครับ
ร่วมรบศึกน้อยศึกใหญ่ ห้าสิบหก ครั้งชนะทั้ง
ครับ
ห้าสิบ
โอเคครับ ฝากไว้นะครับ เป็นข้อคิดคือลดการสิ้นเปลืองของตัวเองนะครับ ปรึกษาด้วยโทรศัพท์ครับ เสียค่าโทรศัพท์ไม่กี่บาท ถ้าเรียกช่างมา มันจะมีค่าใช้จ่าย ครับผม สวัสดีครับ ป๋อมเกาะล้าน ป๋อมดาวเทียมนะครับ